ไฮไลท์วันนี้นะคะพามาชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งตัวท็อปสุดตารางของ Toyota Fortuner ค่ะนะคะ Toyota Fortuner บอกเลยว่า 2 คันนี้เด็ดมากๆ เลขไมล์แค่ 19,000 กิโล หรือจะเป็นคันนี้ดีคะตัวท็อปขับ 4 1,100,000 บาท ราคาหายจากป้ายแดงไป 700,000 บอกเลยว่าครบคันคุ้มค่ามากๆ 2 คันนี้ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยแค่ 2.59% ใครเล็งหาตามหาอยู่บอกเลยห้ามพลาดคลิปนี้นะคะเอมมี่พาชมรอบคันละเอียดมากๆ สนใจคันไหนรีบจับจองได้เลยก่อนที่จะไม่ทัน เดี๋ยวชมคลิปเต็มพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 ที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกันกับน้องเอมมี่เอมมี่อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะอัปเดตเป็นรถ 7 ที่นั่งเข้าใหม่ที่เพชรยนต์นะเป็น Toyota Fortuner ตัว Legender มีทั้งตัวขับ 2 แล้วก็ตัวขับ 4 ค่ะนะคะสำหรับใครเล็งหาตามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งไว้ใช้งานบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด เลขไมล์ใช้งานนะคะเริ่มต้นนะเพียงแค่ 19,000 กิโลเท่านั้น ได้เป็นรถสวยสภาพดี ไม่มีชนหนัก แล้วก็ไม่มีพลิกคว่ำค่ะนะคะใครเล็งหาตามหาอยู่ อยากให้ลูกค้านะคะมาลองชมรถตัวจริง มาลองขับกันได้เลยนะคะที่มีนบุรีนะที่เสรีไทย 68 กรุงเทพมหานครค่ะ หรือ add ไลน์เอมมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปขวามือนะ add ไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านได้เลยค่ะคุณลูกค้ามาค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เอมมี่พาชมรายละเอียดรอบคันกันเราเริ่มกันจากคันด้านซ้ายกันก่อนเลยดีกว่าคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.4 Legender ตัวขับ 2 คันนี้เป็นตัว Black Top นะคะหลังคาดำปี 21 ค่ะนะคะจด 24 นะรถมือเดียวเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 19,000 กิโลคันนี้ไมล์ใช้งานน้อยมากๆค่ะไมล์แค่ 19,000 ไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์ลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะ book service ศูนย์ตรวจสอบประวัติได้รับประกันโครงสร้างไมล์แท้ไมล์เดิมรถไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำคันนี้เป็นรถยึดมานะคะเจ้าของเดิมเนี่ยผ่อนไม่ไหวค่ะเราก็ได้ทำการตรวจสภาพตัวรถเบื้องต้นเราก็ซื้อเข้ามาที่เพชรยนต์ คันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ 1,250,000 บาทค่ะลูกค้าได้รถไมล์น้อยไมล์แค่ 19,000 นะคะได้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะในราคาแบบย่อมเยาประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงไปเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ สวยๆเลยนะคะสนใจคันนี้นะคะจำป้ายทะเบียนไว้นะแล้วก็ โทรหาหรือทักไลน์หาเอมมี่ได้เลยนะคะนี่ตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะไฟ daytime แบบ Full LED ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะคันนี้จะมีโลโก้ Fortuner นะคะเป็น อักษรสีดำ สวยๆเลยตัดกับตัวรถสีขาวมุกสภาพดีมากๆคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอก นี่ค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะ คันนี้มีกล้อง 360 องศานะคะ เซ็นเซอร์ก็มีกล้องก็มีนะคันนี้ป้ายทะเบียน 6ขอไข่พอพาน 4690 กรุงเทพได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปเนาะแม็กก็จะเป็นแม็กอลลอยขอบ 20 แม็กเดิมๆ สภาพสวยเลยค่ะนี่แม็กใหม่เอี่ยมนะคะไม่กินฟุตบาทแม็กสภาพดี มาพร้อมกับยางดันลอปปี 2021 ค่ะ คันนี้เป็นยางติดรถมานะคะเลขไมล์ใช้งานไปแค่ 19,000นะ19,000 กิโล แล้วพี่ดูซุ้มล้อด้านใน ใหม่เอี่ยมเลยค่ะนะฮะไม่มีการชนหนังตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอน ซึ่งลูกค้าสบายใจได้เลยสำหรับคันนี้ รับประกันเลยค่ะพี่นะ ได้รถตัวท็อปของ Toyota สุดตารางแล้วนะคะสำหรับรถ7ที่นั่ง Legender นะคะ กระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัว แล้วกล้องนี่ค่ะ360 องศา หลังคาดำ Black Top ค่ะคันนี้นี่สวยๆนะคะติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคัน ฟิล์มนี่แบบ private มากๆ เป็นส่วนตัวมากๆนะคะเหมาะกับรถ7ที่นั่งส่วนบุคคลค่ะ ฟิล์มนี้ประมาณ 80 รอบคันค่ะพี่ ฟิล์มภายในให้ดูกันนะ แต่ก็ไม่ได้มืดมากจนเกินไปนะคะถือว่ากำลังดีนะตัวนี้ ภายในก็ถือว่าสวยงามค่ะนะคะเป็น two-tone ถ้าเป็นเปรียบเสมือนกับรถ gen ก่อนหน้านี้เนาะรุ่นเนี้ยก็จะเป็นตัว TRD ค่ะ แต่พอจะเป็นตัวปัจจุบันเนี้ยก็จะเป็น Legender และเป็นเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่ เป็นตัว top option ที่ให้มาเพิ่มเติมกว่าตัวธรรมดาสวยๆเลยเดี๋ยวเอมมี่ขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆได้ดูกัน นี่ค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะตัวระบบ Cruise Control Paddle Shift มีมาให้เรียบร้อยนะคะในตัว 2.4 หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะ แล้วเลขไมล์19,619 กิโล ไมล์แท้ ไมล์เดิม ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยคันนี้นะคะ และนี่เลยนะ โครงสร้างพี่ดูสวยนะคะ ภายในหน้าจอทัชสกรีน ขออนุญาตขึ้นภายในให้ดูกันอึ๊บนี่กล้องมองหลังนะคะมีกล้อง 360 องศา ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยตัวนี้นะคะ เลือกได้ นี่สวยๆ แอร์คู่หน้าแบบ dual zone ค่ะนะคะปรับอิสระคู่หน้าก็คือแยกปรับได้เลยตัวนี้นะคะกรองฝุ่น PM ได้ด้วย กุญแจ Smart Keyless 2 ดอก ช่อง Wireless Charger มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ขั้นบันได สวยงามมาก ๆ พี่คันนี้อยากให้ลูกค้ามาเห็นรถจริงจังเลยที่เพชรยนต์นะคะ รับประกันเลยว่าคันนี้สวยงามมาก ๆ ค่ะนะคะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสวยมาก ๆ จริง ๆ คันนี้ นี่ค่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าค่ะมาพร้อมกับตัวแอร์แบ็กทั้งหมด7ใบ นะคะนี่พี่ดู สวยมากๆเนียนกริบเลยคันนี้ ใครสนใจนะคะอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาดูรถตัวจริงนะอยากให้มาเจอกันกับเอมมี่นะคะที่เพชรยนต์ หรือใครสนใจนะคะจัดไฟแนนซ์ออนไลน์ได้เลยเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะนอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะคะคันนี้ สวยมากๆสำหรับคันนี้รถครอบครัว7ที่นั่งอเนกประสงค์ค่ะนะคะด้านท้ายนะตัวไฟท้ายเป็น LED Light Guiding เส้นคมๆสวยงามมากๆนี่เลยนะคะสภาพสวยนะเกรด A ค่ะ รับประกันเลยว่ารถสภาพดีอย่างนี้นะคะ หายากเลขไมล์แค่ 19,000 ไมล์น้อยมากๆค่ะพี่ไมล์แค่ 19,000 กิโล โครงสร้างหน้าหลังก็คือเดิมหมด รับประกันเลยว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปเนี่ยสภาพสวย เนียนกริบแน่นอน สามารถขอเลขตัวรถเลขตัวถังนะคะไปตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะ book service ศูนย์ครบถ้วนนะคะครบถ้วนเลย นี่ค่ะ เนียนกริบคันนี้รับประกันว่าลูกค้าได้รถสวยคุณภาพดีเกรด A ไปใช้งาน เดี๋ยวมีพาชมเครื่องยนต์กันดีกว่าไปนะดูเครื่องยนต์คันนี้ ว่าเครื่องยนต์ 19,000 กิโลเนี่ยสวยงามแค่ไหนนะคะเดี๋ยวชมกันเลยค่ะ เรามาดูเครื่องยนต์กันค่ะนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 19,000 กิโลเครื่องกริบมากๆค่ะพี่แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับห้องเครื่องเลยนะคะไมล์น้อย สภาพห้องเครื่องสวยดู make sense มากๆแล้วเสียงเครื่องพี่ดูเลยดูรวมโดยรวมแล้วโอ้โหคันนี้เหมือนได้รถใหม่เลยพี่ประหยัดจากป้ายแดงไป 300,000 โครงสร้างเดิมหมดเลยหน้าหลัง รับประกันค่ะว่ารถคันนี้สวยมากๆจริงๆนะคะได้รถสวยคุณภาพดีเกรด A ไปใช้งานกันได้เลยนะสนใจคันนี้นะคะดอกเบี้ย 2.59% เริ่มต้นเท่านั้นแล้วผ่อนสบายๆ 20,000 ต้นๆนะคะตลอดสัญญาหรือใครท่านใดสนใจดาวหรือซื้อสดได้เลยกับคันนี้ 1,250,000 บาท Fortuner 2.4 Legender ขับ 2 ไมล์ 19,000 กิโลค่ะ เรามาดูอีกคันหนึ่งค่ะนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะคันนี้คือตัวท็อปแล้วนะคะ 2.4 Sigma 4 กับ Toyota Fortuner 2.4 Legender นะคะตัวขับเคลื่อน4ล้อปี 2020 ค่ะ นะป้ายแดงเนี่ยประมาณ1,700,000 กว่าบาทเกือบเกือบ 1,800,000 วันนี้มือ 2 เหลือ 1,100,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 120,000 กิโลนะรถสวยสภาพดีมากๆคันนี้เผื่อใครอยากได้ตัวขับ4ก็อยากจะให้มาชมรถจริงกันที่เพชรยนต์ค่ะพี่คันนี้บอกเลยว่าสภาพเนียนมากๆนะฟรีดาว 1,100,000 บาทประหยัดจากป้ายแดงนะคะไปถึง เกือบเกือบ 700,000 เลยนะคันนี้และทั้ง2คันนี้นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่ากันนะ 2.59% ทุกอาชีพเลยประวัติเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษนี้ไปได้เลยค่ะนะคะนี่ดูสภาพตัวรถได้รวมกันนะไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ นะคะโคมไฟคู่หน้าแบบ bi-beam LED สวยมากๆจริงๆ คันนี้นะคะรถปี 2020 คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันและนะคะหน้า 2 หลัง 4 พร้อมกับกล้อง 360 รอบคันนะคะกระจังหน้าสีดำเป็น No Black นะป้ายทะเบียน 1ขอไข่นอนเนน7155 กรุงเทพได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ นะคะตัวรถสวยงามอลังการมากๆนะคันนี้นะคะเผื่อใครหาอยู่ นี่ลูกค้าจ๋าดูเลยล้อแม็กอลลอยขนาด 20 นิ้วนะคะยางปี 2024 คันนี้ได้ยางปี 2024 ค่ะ นะคะได้เป็นยางไทย ซุ้มล้อด้านในลูกค้าดู ไม่มีรอยชนหนักนะคะรอยสนิมไม่มีโครงสร้างสวยโครงสร้างสวยเดิมเนียนกริบค่ะ หาอยู่รีบจัดได้เลยพี่คันนี้นะคะในราคา 1,100,000 บาท นี่ค่ะสภาพเป็นไงคะ รับประกันนะเดิมแท้โรงงานนะคะไม่มีประวัติชนหนักแน่นอน เลขไมล์ใช้งาน120,000ไมล์เดิมไมล์แท้ ออปชันตัวท็อปค่ะคันนี้ นะคะได้เป็นออปชันตัวท็อป พวงมาลัยนะคะ multifunction cruise control paddle shift มีมาให้และเรียบร้อยนะคะในตัวหน้าจอโตโยต้าค่ะขนาด 9 นิ้วนะพร้อมกล้องมองหลังระบบ Navigator เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อยค่ะแอร์คู่หน้า Dual Zone มีกรองฝุ่น PM 2.5 นะคะมีช่อง Wireless Charger ให้เรียบร้อยค่ะนะเกียร์เป็นอัตโนมัติค่ะขั้นบันไดนะคะกระจกมองหลังตัดแสงพร้อมกล้องบันทึกภาพนะคะ พี่ดูโอ้โหคันนี้คือสวยมากๆตัวขับ4 1,100,000 บาทค่ะพี่ 1,100,000 บาทเท่านั้นนะคะกับรถ7ที่นั่งสุดท็อปนะคะของรุ่น Toyota นะแล้วเบาะที่นั่งเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟให้ดูก่อนอึ๊บ นี่เบาะที่นั่งนะคะแถว2เนี่ยก็คือพับได้แบบ 40-60 เนาะแบ่งอย่างนี้เลยพับเก็บได้นะคะหรืออย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ นี่ โอ้โหโดยรวมดีมากๆคันนี้สภาพสวยค่ะด้านหลังมีที่ชาร์จแบตให้นะ อะไรให้หมดเลยคันนี้สนใจก็จัดได้เลยพี่ในราคา 1,100,000 บาทเท่านั้นกับ Toyota Fortuner ตัวขับ4นะคันนี้ตัว Sigma 4 นะคะปี 2020 เลขไมล์120,000รถมือเดียวป้ายแดงไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอใหม่สวยมากๆจริงๆคันนี้นะคะ เดือนที่แล้วเอมี่ขายรุ่นนี้ไป2คันและเดือนนี้คาดว่าจะขายอีกค่ะพี่จองก่อนได้ก่อนเลย นะคะจองก่อนได้ก่อนเลยค่ะพี่จองช้าอดแน่นอนค่ะสำหรับรถ7ที่นั่งมาไวไปไวมากๆนะคะแล้วยิ่งตัวท็อปออปชั่นเยอะจัดเต็มอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าแป๊บเดียวจริงๆมาไวไปไวเผื่อใครตามหาอยู่อยากให้ลูกค้ามาชมรถ ตัวจริงที่เพชรยนต์นะคะมาหาเอมมี่ได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะตั้งแต่9 โมงเช้าเป็นต้นไปหรือมาก่อนมาหลังเวลาเลิกงานแจ้งกันได้เลยค่ะพี่รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะไปเดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ดีเซลนะคะเครื่องยนต์ของตัวนี้แรงม้าให้มาประมาณ 170 แรงม้า ถือว่ากำลังดีนะประมาณ 170 แรงม้า ถือว่าไม่ได้เร็วเลย แรงบิดประมาณ 400 นะคะนิวตันเมตรกำลังดีนะเดินทางได้สบายๆถือว่าแรงในระดับหนึ่งเลยค่ะอัตราการเร่งไม่ได้แย่นะคะ นี่สวยๆโครงสร้างเนียนกริบเลยคันนี้รับประกันค่ะโครงสร้างเดิมโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลขไมล์ใช้งาน120,000ทำอะไรเครื่องยนต์ไม่ได้เลยค่ะพี่เครื่องยนต์โตโยต้าทนมากๆจริงๆแล้วคันนี้นะคะเข้าศูนย์ทุกระยะตลอดการใช้งานค่ะซึ่งลูกค้าสบายใจได้เลยหายห่วงค่ะพี่นะนี่โครงสร้างพี่ดูเลยเดิมสวยเนียนกริบมากๆคันนี้สนใจคันนี้นะคะรีบจับจองกันได้เลยค่ะพี่ 2.4 ตัว V Legender ขับ 4 นะปี 20 1,100,000 บาทค่ะ สำหรับใครเนี่ยที่กำลังสนใจนะคะคลิปนี้บอกเลยว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้วค่ะนะคะกับเจ้า Toyota Fortuner 2.4 Legender นะคะทั้งตัวขับ 2 และตัวขับ 4 1,100,000 บาททางขวามือ 1,250,000 บาททางซ้ายมือรายละเอียดตัวรถแจ้งไปในคลิปแบบชัดเจนและเรียบร้อยแต่ละคันนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยถ้าหากประวัติเครดิตดีค่ะนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59% ทุกอาชีพสนใจคันไหนติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยสามารถขอ location ร้านนะคะหรือรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจเนี่ยหากไม่มีเวลาว่างเดินทางมาดูรถไม่เป็นไรค่ะทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะไปได้หมดเลยทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ โอเคนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์สวยชมเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ